ส่วนมากช่างใหม่จะไถปลื้ดขึ้นไปเลยนะครับ ก็อันตรายที่สุดเลยนะครับ ช่างใหม่พลาดจุดนี้เลยนะครับ ห้ามไถปลื้ดขึ้นไปเลยนะครับผม เอ้ยเอ้ยหนุ่มเอ้ยหนุ่มเอ้ยมาออกให้หน่อยเร็วร้อนร้อนว่างั้นนะครับ <laughs> อ้าวมานะครับ ท่านตาเหมือนเดิมนะครับ โอ้ก็ถามว่าอ้าวตารอบนี้ไปไหนมาทำไมยาวนะครับ ก็อาชีพเดิมแหละนาย ทำไรก็ ไล่มันนะครับ นอนอยู่ไล่มันแหละนะครับ ก็หลายเดือนแล้วนะครับ ก็ออกให้หน่อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ทรงนี้จะมาเป็น ทรงนักเรียนแล้วกันนะครับ หรือทรงตำรวจทหารนี่แหละนะครับ เพราะว่า ร้อนน้ำตาชอบจัดแต่ทรงนี้อย่างเดียวเลยร้อนก็ แถวจังหวัดนี้ส่วนมาก ที่เยอะก็มีอ้อยกับมันนะครับ เป็นการเกษตรทั้งนั้นนะครับ ผมก็ การตัดก็ปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่ได้ตัดเร็วหรือว่าจะตัด ลวดลาดเร็วอะไรแบบนี้ แต่ว่าพอย้ายมาอยู่จังหวัดนี้ก็จะเปลี่ยนบ้างนะครับ มีหลายท่านถามเข้ามาว่าไอ้ปัตเตอร์เลียนที่สกรีนเป็นลาย ที่จริงแล้วใช้เป็นรุ่นอะไรนะครับอ๋อก็คือรุ่นนี่เลยครับผม High Skipper นะครับของเคมี่นะครับผมใช้เป็นรุ่นนี้นะครับ อันนี้ ที่ไม่ได้สกรีนนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้แหละนะครับ ก็ฟันเฟสสองชั้นนะครับ สีแดงนะครับ ผมใช้เป็นรุ่นนี้นะ ที่หลายท่านถามว่าอาจารย์ปัตเตอร์เลียน ของอาจารย์ที่สกรีนเป็นลายที่จริงแล้วเป็นคือรุ่นอะไรนะครับ ก็คือรุ่นนี้แหละนะครับ ปกติแล้วผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนน่าจะ บางครั้งก็ปีหรือบางครั้งก็ เจ็ดแปด เดือนผมก็เปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ ผมก็ไม่ได้ ใช้ นานนะครับ ก็จุดนี้จะมาบอกนะครับว่าทรงนักเรียนที่หรือทรงทหารที่ช่างใหม่ชอบผิดพลาดกันเยอะก็คือจุดนี้นะครับ ส่วนมากถ้า ลูกค้าไม่ได้เป็นขาประจำเราเราต้องควรถามก่อนนะครับ ว่ามีไฝมีหูดหรือมีกะอะไรหรือเปล่า นะครับ ถ้าเราไถปลื้ดขึ้นไปนี่เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ ทำให้ลูกค้าเลือดออกได้นะครับ ก็จะไม่ลูกค้าไม่กลับมาอีก หรือว่าลูกค้า <laughs> ลูกค้าอาจจะเอาเรื่องเราอีกก็ได้นะครับดังนั้นเราต้องควรควรถามก่อนนะ เพราะว่าเราต้องควรชิงถามลูกค้าก่อน ส่วนมากลูกค้าไม่บอกเรานะครับว่า มีไฟมีหูดอะไรตรงนี้ไม่บอกนะครับ พี่ๆลองสังเกตดูนะ ไม่บอกนะว่าไอ เออช่างมีอันนั้นตรงนี้ตรงนั้นไม่บอกนะครับ คือเราปล่อยให้เราไถไปกระโดนก่อนถึงจะบอกนะครับ เพราะฉะนั้นเราให้ ให้เราชิงถามลูกค้าก่อนเลยว่ามีหูดมีไฝอะไรตรงไหนหรือเปล่านะ ถ้ากรณีที่ตัดทรงนักเรียนหรือทรงตำรวจทหารนี่แหละนะ ถ้าไม่ใช่ขาประจำเรา ก็ควรถามก่อนนะครับ จะเกิดผิดพลาดได้นะครับ บางท่านก็เลือดออกเขาก็ไม่ยอมก็มีปากเสียงกันกับช่างนะครับ อันตรายนะครับผมข่าวที่ช่างกับลูกค้าผิดกันก็เยอะแยะนะครับ ก็ไม่อยากให้ เรื่องนี้มันเกิดกับพี่ๆช่างใหม่ด้วยกันนะครับ ช่างที่ออกหน่วยก็ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ เร่งรีบแต่ไถนะครับ ว่ากลัวลูกค้าร้อนนะครับ ก็บรรยากาศเข้าใจครับ เวลาออกหน่วยมันก็ร้อนเนาะ แต่เราก็ลืมลืมถามลูกค้าไปเราไถไปก็ไปโดนอีกมันก็จะ ยิ่งอากาศร้อนเดี๋ยวก็มาผิดกันอีกนะครับ ก็ระวังกันด้วยในเรื่องของ อย่าพึ่งไถจวดจ้าดขึ้นไปนะครับ ถ้ายังไม่ถามลูกค้าว่ามีไฝตรงไหนอันตรายนะครับ ทรงนักเรียนนะครับ อ่าท่านตา เอาเกี้ยงเหมือนเดิมนะครับนี่ผมมาตัดนี่ ส่วนด้านบนนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งเป็น อ่า ลานบินหรือไอ ลานบินเนาะถ้าผมลูกค้าล้มปาดตรงไม่ได้ ก็ตัดไปตาม ตามล้มนะครับ ถ้ามันไม่ได้ไอ เออะไรนะอเมริกันนะครับอเมริกันกับลาบินก็อันเดียวกันแหละนะครับ ก็บางจังหวัดเขาก็เรียกไม่เหมือนกัน ถ้าผมด้านบนล้มนะครับ ให้เราตัดตามล้มไปเลยนะครับ อย่าไปบอกลูกค้าว่ามันตัดไม่ได้ไม่ใช่นะครับ ตัดไม่ได้ผมไม่ให้นี่ไม่ได้นะครับ เราต้องเอาตังค์นะครับ ถ้าถ้าคุณไปบอกแบบนั้นเขาก็ตัดไม่ได้เออบางทีเขาก็เดินออกร้านไปไปหาร้านไม่ตัดมันก็ ช่างอื่นที่ตัดออกมามันก็เป็นเหมือนกันนี่แหละครับนะเป็นอีหลอกเดียวกันนี่แหละ ก็ไม่ได้เก่งกันไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมล้มลงไป ผมไม่ตั้งเราไปบอกว่าไม่ตัดไม่ได้นะครับ เราต้องตัดไปเลยนะครับ เพราะว่า ถึงเขาไม่ตัดกับเรา เขาไปตัดร้านอื่นก็ได้ออกมาแบบนี้แหละ ได้ล้มๆแบบนี้แหละ ไม่ตั้งหรอกนะครับ ให้เราตัดไปเลยดีกว่านะครับ เก็บรายได้ไปก่อนนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงที่เราเปิดร้านมาเพื่ออะไรนะครับ หรือที่เราออกไปศึกษาเรียนเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อตังค์ เพื่อเงินเพื่อมีรายได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ เพราะฉะนั้น อย่าปล่อยลูกค้าออกไปเด็ดขาดนะครับ นี่บางคนมาบอกว่าอเมริกันแต่ว่าผมตัวเองล้มลาบไปด้านหน้าเลยนะผมผมผมก็ตัดนะ ผมไม่ได้บอกว่าตัดไม่ได้ ผมไม่ให้เส้นผมไม่ชี้ตั้งตัดไม่ได้ครับทรงนี้ผมไม่ได้ว่านะ อย่างมากผมก็บอกว่า เอ้ยอาจจะไม่ได้ อเมริกันแบบสมบูรณ์เท่าไหร่นะ เพราะว่าเส้นผมล้มก็แล้วผมก็ตัดเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลย นะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาก็เคยตัดมานั่นแหละเนาะ นี่ครับด้านหน้าด้านหน้าล้มแบบนี้ก็ ตักแล้วดันหวีกลับนะครับ นะครับ กรณีนี้เจอเยอะเหมือนกันที่ช่างออกหน่วยตักแล้วบอกว่าเป็นคลื่นหรือตัดแล้วเอ๊ะทำไมผมเป็นก้อนไม่ใช่นะครับ คือเราตักเอาหวีตักผมเข้าไปแล้วเราไปแช่ไว้มันก็เป็นก้อนเนาะ เราก็ต้องตักแล้วก็ดันหวีกลับหลัง นะครับ หรือยกยกแล้วดันหวีกลับหลังนั่นแหละเพื่อให้เส้นผมได้ตั้งบนหวี นะครับ ตัดออกมาก็จะได้ เรียงตัว balance กันลงไปนะครับอ่าก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับว่า ผมล้มลงมาด้านหน้านะครับ ว่าตัดยังไงนะ ที่จริงผมมาอยู่นี่ผมก็ตัดทำเวลานะครับ ตัดทำเวลาก็เหมือนที่บอกว่า อยู่เมืองตาหลิวเราต้องหลิวตาตามนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนจังหวัดมาอยู่ที่จังหวัดอื่น ก็ เปิดร้านที่จังหวัดอื่นใหม่นะครับ ก็ สถานการณ์เนี่ยท่านตามองกล้องด้วย สถานการณ์และ เชิงที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นแบบไหนนะครับ ผมก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับตามการตัดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าส่วนมากผมเจอที่จังหวัดนี้ก็ชอบจะรีบไปไล่ นะครับ ไปไล่อ้อยไล่มันกันเยอะเลยนะครับ ไม่ชอบมา ให้ตัดแบบเอ่อเนียบๆหรือมานวดอะไร โกนหนวดพิธีรีตองอะไรไม่ไม่ค่อยจะมีนะครับ ส่วนมากบางครั้งก็แทบจะ คือไม่โกนแบบนี้ครับเขาไปโกนเองหรืออะไรไม่รู้นะครับ ก็ ทำเป็นรวดเร็วให้นะครับ ตัดแบบรวดเร็ว อันนี้ท่านตาก็รีบนะเนี่ย ที่จริงแล้วท่านตาผมตัดน่าจะเสร็จประมาณ ห้าถึงหก นาทีหรือเจ็ดนาทีนะครับ อันนี้ผมตัดไปประมาณ สิบ นาทีนะครับ เพื่อว่าจะให้ ช่างใหม่ได้ดูด้วยนะครับ แต่ที่จริงแล้วผมตัดเสร็จแล้วแหละประมาณ น่าจะตัดเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า ท่านตาก็แปลกใจว่า เอ๊ะทำไมรอบนี้ไอ้นายนี่มันตัดช้าจังเนาะ <laughs> นะครับ ก็ ถือว่านี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เป็นดำๆขาวๆแบบนี้ช่างใหม่ให้ดูที่กระจกนะ ให้ดูที่กระจกนะครับ อย่าไปดูที่เรามองตามรูปหัวแบบนี้ มันก็จะเหมือน ผมสลับขาวดำนะครับ จะทำให้เราหลอกเราได้ ให้เรามองที่กระจกเลยนะครับ ถ้ามองที่กระจกแล้วผมเท่ากัน ไม่มีโผล่ยาวโผล่สั้นแล้วก็ โอเคจบงานเลยนะครับ ถ้าไปมองแบบนี้ผมสีดำสีขาวอาจจะหลอกตาเราได้นะครับ ที่จริงเราตัดเท่ากันแล้วแหละ แต่อาจจะ เรามายืนมองมันก็จะหลอกตาได้ให้มองที่กระจกนะครับ อ่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เวลา ไม่ใช่ลูกค้าประจำการไถทรงนักเรียนก็อันตรายที่ผมบอกไปแล้วข้างต้นนะครับ ในเรื่องของการไถปลื้ดขึ้นไปแล้วไม่ได้ถามว่ามีไฝอะไรพอโดนเข้าไปแล้วมีเลือดออกมันก็จะยุ่งยากกันนะครับ ก็ประมาณนั้นนะก็ ฝากช่างใหม่ด้วยนะครับ ก็ทรงนี้มาบอกกันในเรื่องของจุดที่ไฝหูดที่เป็นอันตรายนะครับ อันนี้ก็ นี่เห็นไหมครับ ผมก็ใช้กันขนอ่อนออกแบบนี้ก็รวบเล็ดรวบรัดเสร็จไปแล้วนะครับ ก็คือ ก็ผมมาตัดอยู่จังหวัดนี้ผมก็ต้องทำแบบนี้นะครับอ่าถ้าท่านไหนไม่ชอบส่วน ไม่ชอบเร็วอะไรเขาก็ไม่ได้มาอีกส่วนมากที่เขาชอบเขาก็กลับมาก็แค่นั้นแต่ว่าเราก็ ตัดเป็นสไตล์ของเราไปนะครับเปอร์เซ็นต์ส่วนมากที่อยู่จังหวัดนี้เขาก็ รีบไปไล่ไปนานะครับก็ตามนั้นครับ รีบไปไล่ไปนากันนะครับก็จะเป็นการตัดแบบ จวดจ้าดนะครับรวดเร็วนั่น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 เห็นมาท่านตาจะไปแล้วเนี่ย <laughs> ท่านตาจะลุกแล้วนะครับผมว่าเอ๊ะรอบนี้ทำไมนานนานหน่อยนะครับ ก็ ท่านตาก็รู้ว่าจะถ่ายวิดีโอให้ช่างใหม่ดูเนาะ ก็เอาผ้าเย็นมาเช็ดอะไรเรียบร้อยเราก็ โอเคนะครับก็ให้ท่านตา ได้ไปไล่มันท่านตาแกรีบอยู่แล้ว นี่เห็นไหมครับก็จะเห็นว่า ด้านข้างของท่านตามีไฝใหญ่เลยนะครับผมอ้าวครับผม ก็โปรโมทสินค้าสักหน่อยนะครับเสื้อคลุมช่างที่ผมใส่ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับทั้งหมดก็จะมีสีชมพูสีดำสีขาวสีฟ้านะครับผมก็ บอกกันไว้ตรงนี้เลยนะครับไฟหมุนก็มีนะครับ ไฟหมุนนะครับหน้าร้านนะครับก็มีนะครับหลายท่านจะถามเข้ามาเอา ลงครบจบในคลิปเดียวนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับเก้าอี้ตัดผม เก้าอี้ตัดผมที่เอ๊ะพี่พี่อะไรที่ถามมาเนาะ ที่ว่าผ่อนจ่ายนะครับก็ยังมีอยู่เหลืออยู่นะครับผ่อนจ่ายเก้าอี้ตัดผมผ่อนให้ให้ผ่อนสองงวดนะครับจ่ายรอบที่หนึ่งแล้วก็จ่ายรอบที่สองนะครับบางท่านก็ เปิดร้านใหม่ก็อยากจะเอาเงินไว้ซื้อกระจกกระเจกพัดลมนะครับไม่อยากจะ จ่ายทีเดียวก็จ่ายสองงวดก็ได้นะครับอ่านะครับเก้าอี้ตัดผมนะครับ สำหรับมีคำถามอะไรก็ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือ Facebook ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ครับผม